จ้าวันนี้พี่เพนพามาดูกระเจี๊ยบแดงนะคะ วันนี้พี่เพนแกะกระเจี๊ยบกันตั้งแต่เช้าค่ะ ไม่เสร็จไม่สิ้นสักที <laughs> เป็นกระเจี๊ยบแดงซูดานนะคะ อันนี้พี่เพนได้ตากไว้ให้มันนิ่มๆหมาดๆแล้วค่ะ ดูกระโหลกมันตรงนี้ค่ะ ปึ๊บอันนี้พี่เพนแกะเองต้มเอง แล้วก็ไปขายที่ตลาดเขียวอบจนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะต้องเอากระโหลกตัวนี้ออกจริงๆมันจะต้องเอาเหล็กนะคะ เหล็กแล้วก็ดันตัวตรงนี้ออก แต่พี่เพนยังไม่ได้ทำเหล็กขึ้นมาก็เลยพากันฉีก พากันแกะอย่างเงี้ยค่ะ แกะมาสามวันแล้ว <laughs> หมดเรี่ยวหมดแรงกันเลยทีเดียว ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้เก็บมาจากไร่เราปลูกประมาณไร่หนึ่ง แดงซูดานดอกเขาจะใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะใหญ่ ในหนึ่งเม็ดของเขานี่สามารถเป็นได้หลายๆต้นเลย เยอะเลยค่ะ เม็ดหนึ่ง กลีบหนึ่งกะโหลกหนึ่งอะค่ะ เนี่ยค่ะ เม็ดเขาจะเยอะมาก เดี๋ยวเป็นแกะให้ดู เป็นอีกพืชหนึ่งนะคะ ที่ปลูกง่ายแล้วก็ แต่มันจะเวลาเก็บเกี่ยวมันต้องใช้คนด้วยแค่นั้นเองต้องมีคนช่วยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ เม็ดเขาเยอะเลย อันนี้พี่เพนก็ไว้ทำพันธุ์รุ่นต่อไปได้เลยเม็ด อ่าตอนนี้จริงๆพี่เพนต้องใช้อ่าการล่มดันตูดเขาเนาะแต่ทีนี้พี่เพนไม่มียังไม่ได้ทำของปีที่แล้วเนาะ ของปีที่แล้วมันพังหมดแล้ว เดี๋ยวเพนให้ดูที่ น้องเขาช่วยกันแกะนะคะ เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้พี่เพนจะแกะสำเร็จแล้วพี่เพนก็จะไปตากประมาณนี้ละค่ะเนี่ยค่ะ ไปตากแดดให้มันหมาดมันแห้งเลย จะได้ไว้ต้มได้ทั้งปี นะคะ ปลูกง่ายค่ะกระเจี๊ยบน่าจะปลูกช่วงก่อนก่อนเกี่ยวข้าวเออเดี๋ยวนะ
พร้อมหว่านข้าว
ประมาณกุมภาพร้อมหว่านข้าวประมาณนั้นนะคะกำลังดี
หาที่ไหนเรามิถุนาแล้วที่เราหว่าน
ประมาณนั้นแหละได้มันได้อยู่ช่วงนี้ก็ประมาณจะประมาณก็จะเก็บเกี่ยวประมาณ เกี่ยวข้าวพอดีช่วงเกี่ยวข้าวนะคะ สวยๆเลยไว้ต้มน้ำกระเจี๊ยบขาย
นี่คือน้ำกระเจี๊ยบ
นี่คือน้ำกระเจี๊ยบค่ะ คนกินน้ำกระเจี๊ยบใส่พุทราจีนแต่ลงพุงหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะแกะ
นี่ยังไม่ลง
ก็กะว่าวันนี้จะเอากี่กิโลคะคุณปืน
สิบห้ากิโลค่ะ
<laughs> สิบห้ากิโล
ทั้งวันค่ะ
ครึ่งวันตอนนี้ได้ห้ากิโลค่ะ <laughs> มา
มัน บอกแล้วอย่าปล่อยมากรีบช่วยทำงานไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีหนึ่ง มีแต่สองคนไม่รู้จักช่วยคนทำงาน
<laughs> ก็วันนี้ก็คงไม่เสร็จค่ะคงได้มาต่อ วันหลังอีกเพราะว่าวันนี้มันเยอะเนาะ ถือว่าสุดๆแล้วค่ะพยายามพากันพยายามเต็มที่แล้วได้แค่นี้แหละก็เหลืออยู่ที่ไร่อีกประมาณ เศษอันนี้เอามาแค่เศษหนึ่งส่วนสามนะคะอีกสองส่วนอยู่ที่ไร่ค่ะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะคนช่วยก็วันนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย
โอ้ยทั้งวันทั้งคืนนะงานของเรานะ
<laughs> คนท้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ